แล้วมันธุรกิจอะไรของคุณนะคะทำไมถึงต้องเอาเงินไปลงทุนเพิ่มอยู่เรื่อยๆอ่ะ ถามจริงๆเถอะค่ะ คุณทำอะไรกันแน่
ก็ ส่งออกนะ
ส่ง ส่งอะไรออกคะ
โธ่นุ่น นุ่นจะถามทำไมอะฮะเดี๋ยวพอมันสำเร็จเมื่อไหร่นุ่นก็รู้เองอะ
แล้วเมื่อไหร่คุณจะบอกล่ะคะคุณน่ะบ่ายเบี่ยงที่จะบอกนุ่นมาโดยตลอดทีแรกคุณก็บอกว่าจะเป็นเซอร์ไพรส์หลังแต่งงานแต่พอนุ่นไม่ถามคุณก็ไม่พูด และไอ้บริษัทนั่นน่ะมันมีตัวตนไหมแล้วมันอยู่ที่ไหนกันคะ
นุ่น ผมไม่ใช่จำเลยนะที่นุ่นจะมานั่งซักไซอะไรแบบเนี้ย นุ่นบอกมาเลยดีกว่าว่านุ่นไม่ไว้ใจผมไม่ต้องมาหาเรื่องถามนู่นถามนี่มันวุ่นวายหรอก
นี่ นี่คุณหาว่านุ่นวุ่นวายเหรอคะ นุ่นเป็นเมียคุณนะเพราะฉะนั้นนุ่นควรมีสิทธิ์ที่จะรู้เรื่องของสามีบ้างและอย่างเรื่องนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวมันเป็นธุรกิจที่นุ่นมีหุ้นส่วนอยู่ด้วย และที่คุณกล่าวหาว่านุ่นไม่ไว้ใจคุณนุ่นก็คงไม่ยอมให้เงินคุณเอาไปลงทุนทีเป็นล้านๆอย่างที่ผ่านมาหรอกค่ะ
ทวงบุญคุณผมเหรอ
มณฑลคะ นี่คุณไม่เข้าใจที่นุ่นพูดเลยหรือไงอ่ะ
เปล่าไม่ใช่อย่างนั้นแต่ผมไม่อยากให้นุ่นเห็นผมเป็นเหมือนคนอื่น นุ่นบอกมาตรงๆแล้วกันนะนุ่นมีเงินผมล้านหนึ่งไหมตอนเนี้ย
นุ่นนุ่นมีไม่พอหรอกค่ะ
หมายความว่ายังไง
นุ่นต้องขอโทษด้วยนะคะ คือนุ่นไม่มีเงินมากพอที่จะให้คุณเอาไปลงทุนมากขนาดนั้นหรอกค่ะ
ทำไมอะนุ่น สมบัตินุ่นมีเป็นสิบสิบล้านมันหายไปไหนหมด
แต่เงินส่วนนั้นก็ต้องเอาไว้ใช้ในยามจำเป็นจริงๆและถ้าคุณสินเขารู้ว่าเขาต้องไม่ยอมให้แน่ๆค่ะ
มันเกี่ยวอะไรด้วย
นี่คุณลืมไปแล้วเหรอคะว่าคุณสินเขาเป็นผู้จัดการมรดกของนุ่นส่วนนี้อะ
โธ่เอ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ย นุ่นแต่งงานกับผมแล้วนะ นุ่นจะไปยืมจมูกคนอื่นเข้ามาหายใจทำไมผมบอกกี่ครั้งแล้วไอ้สมบัตินั่นนะให้เอามาดูแลเอง
แต่นุ่นก็เคยคุยกับคุณสินเขาแล้วนะคะแต่คุณสินก็ให้เหตุผลหลายๆอย่างว่านุ่นไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทำอย่างนั้น
แล้วนุ่นเชื่อมันเหรอ คุณนี่โง่จริงๆเลยนะ
มณฑล
ไอ้ลูกพี่ลูกน้องของคุณมันเจ้าเล่ห์ นุ่นไม่ทันมันหรอก ไอ้ที่มันบอกจะดูแลสมบัติให้นะเป็นข้ออ้างคุณเผลอเมื่อไหร่นะมันก็ฮุบไปหมดเนี่ย
คุณสินไม่ใช่คนแบบนั้น
เชื่อได้ไง ดูอย่างเรื่องจันสิ ตอนแรกกูจะจับแยกไม่ให้มายุ่งกับนุ่นแล้วถึงเวลาเป็นยังไงน่าไปกินซะคนเดียวอะ
นี่คุณยังไม่ลืมเรื่องนี้อีกเหรอคะ
ไม่รู้อะ ถึงยังไงคุณต้องหาเงินมาให้ผมล้านหนึ่งให้ได้ถ้าไม่อย่างนั้นไม่ต้องพูดกัน
มณฑล
อ่าฮะ อ่าฮะ อืม อืมคือโอเปอเรเตอร์นะเขาบอกว่าคุณตานะกลับบ้านไปแล้ว ผมอยากพบเขาหน่อยอ่ะ คุณดนุช่วยติดต่อหน่อยได้ไหมผมมีอะไรบางอย่างอยากจะคุยกับเขา อืมคือจริงๆเนี่ยผมควรจะไปคุยกับคุณจันมากกว่าแต่ว่าประตูบ้านนั้นนะเขาไม่เปิดต้อนรับผมเลย คุณช่วยติดต่อให้หน่อยแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปพบเขาเอง โอเคขอบคุณมาก
ยุ่งอยู่หรือเปล่าคะ
นุ่น พิมพ์ขอกาแฟให้ผมสองที่
อืม ความจริงพิมพ์เขาก็สวยดีนะคะคุณสิงห์ คุณสิงห์อยู่ใกล้ๆไม่หวั่นไหวบ้างเหรอ
ถ้าพี่จะรักใครสักคนนะ ผู้หญิงคนนั้นไม่จำเป็นจะต้องสวย
แต่ก็ต้องเป็นผู้หญิงที่เก่ง มีเสน่ห์แพรวๆมัดใจชายอย่างจัน
จะพูดถึงอีกทำไมฮะ
นี่คุณสิงห์ยังทำใจไม่ได้เหรอคะ คุณสิงห์คะ นุ่นไม่อยากเห็นคุณสิงห์ไม่สบายใจแบบนี้เลยอะ แต่ก่อนนะคะคุณสิงห์เคยเป็นผู้ชายในฝันของผู้หญิงหลายคน ทำไมตอนนี้มาตายน้ำตื้นเพราะผู้หญิงเหลวแหลกอย่างจัน
นุ่น เข้าเรื่องเราเลยดีกว่านะพี่มีงานต้องทำอีกเยอะ มีอะไร
มาทำอะไรอ่ะ
เออเออคือเออนุ่นมาเยี่ยมมาเยี่ยมคุณสินนะคะ
นึกไงถึงมาเยี่ยม ร้อยวันพันปีไม่เห็นเคยมาที่นี่เลย มันนั่นเช็คอะไร หืม
เออ อืม
สินทำไมไม่เซ็นเช็คง่ายอย่างนั้นล่ะเงินตั้งล้านหนึ่งชนะ
ก็ สงสารเขานะครับแม่ก็ นี่คงจะโดนขู่มานะฮะไม่งั้นคงจะไม่มาขอผมด้วยตัวเองฮะ
รู้ทั้งรู้ว่าต้องเอาไปให้เจ้ามณฑลมัน ก็ยังให้ไปได้
ก็ ดีกว่าให้เขาไปหยิบยืมคนอื่นนะครับ ใครรู้เข้าก็คงจะเป็นขี้ปากเข้าไปอีกนานฮะ
ชาติก่อนน่ะ คงเป็นหนี้เจ้ามณฑลมันนะ ถึงต้องมาใช้กันถึงชาตินี้ แล้วเรื่องของเราละสินจะเอายังไงอะ นี่รู้ไหม เมื่อเช้าเนี่ยคุณหญิงเพลินอะโทรมาบอกแม่ ว่าจะไปสู่ขอจันให้ลูกชายเขา
อะไรนะแม่
คุณหญิงอะก็ขอโทษขอโพยแม่ใหญ่ เพราะว่าก็เคยรับปากว่าจะประวิงเวลาการแต่งงานให้ แต่ถูกลูกชายเนี่ยทั้งตื้อทั้งขู่ แล้วคุณหญิงก็กลัวว่าลูกชายเนี่ยจะทำจริงก็เลยต้องตามใจไปสู่ขอทันทีเลย ศีล ต้องทำใจนะลูก อายุแย่งผู้หญิงคนเดียวกันนั่นน่ะมันน่าอาย อายซะยิ่งกว่าไปหยิบยืมเงินเขาเสียอีก
รู้ คงหมดหวัง รวมทาง ไปกับเธอ แต่ก็ดีใจ ที่ยังได้พบเจอ และยังมองเห็นกัน ฉัน ไม่มีข้อแม้ ให้เธอ มากับฉัน เข้าใจจริงๆที่เรา ต้องแยกกัน ต่างคนต้องไป
เออ
ตามทาง
อาจารย์ครับเออคือ
เมื่อเป็นได้เพียงเส้นขนา
คือ ไม่ไม่ใช่อย่างที่ คุณจันคิดนะครับคือ
น ที่ไม่มีทางได้
ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะพูดอะไรนะคะ
เจอกัน ฉัน
ตากำลังไม่สบาย
แค่พร้อมและยอมรับมัน
ฉันขอดูแลเพื่อนก่อน
แค่ขอมองเธออยู่ตรงนี้ ถึงมันเป็นเพียงเส้นขนาน
ก็ไม่เข้าใจผู้หญิงคนนี้เลยนะ
แต่ยังมีวัน
ตัวเองน่ะเป็นฝ่ายเสียหาย
ที่ฉัน เดินไป
แต่กลับปฏิเสธความรับผิดชอบของผู้ชายเขา
ให้รู้ได้เห็น
นี่เขาคิดอะไรของเขานะ
ความเป็นไป
อ่า แล้ววันนี้เขาก็พูดแปลกๆนะ
จะ
ก็มาเป็นเพราะศิลป์นะเขาถึงได้ตัดสินใจแต่งงานกับวิษณุ เพราะเขายังบอกว่าศิลป์น่ะโกหกเขาด้วย
ผมน่ะเหรอครับ
ใช่
ขอ แค่ทางขนาน ทอดยาว ไปอย่างนั้น จะอยู่คนละทางไม่เคยได้ใกล้กันแต่มันก็คู่กันไป แต่มันก็คู่ กันไป
ทำไมชวนออกมาข้างนอกกระทันหันอย่างนี้ล่ะคะ ดูสิหน้ายังแต่งไม่เสร็จเลยอ่ะ
เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอยากขับรถไปเรื่อยๆแต่กลัวว่าจะเหงาก็เลยชวนเอ๋ไปเป็นเพื่อนไง
ทำไมไม่ชวนภรรยาไปด้วยล่ะคะ
อุ้ย รายนั้นน่ะเหรอ ให้หัดทำอาหารที่บ้านน่ะดีแล้ว เออนี่เอ๋เดี๋ยวยังไงเนี่ยขอแวะไปตลาดหุ้นแป๊บนึงนะพอดีได้เงินลงทุนเพิ่มมากะว่าจะไปลงทุนต่อ
เอ๊ะคราวก่อนยังไม่ได้ขายเลยไม่ใช่เหรอคะ
ก็ถึงต้องมาเอาคืนตอนนี้ไงนี่ตอนเนี้ยนะผมได้เงินล้านหนึ่ง กะว่าจะช้อนซื้อเพิ่มขึ้นมาเพราะตอนนี้หุ้นกำลังลงรอขึ้นเมื่อไหร่นะรวยเละ
เชิญเลยค่ะกำลังรออยู่เลย
ผมว่าเดี๋ยวเราลงไปคุยกันที่ร้านอาหารข้างล่างดีกว่าไหมครับ
ห้องนี้ดีกว่าค่ะ เผื่อฉันเป็นลมเป็นแล้งอะไรขึ้นมาจะได้ไม่วุ่นวาย แล้วอีกอย่าง ฉันก็ไว้ใจคุณด้วย ตามสบายนะคะ
ขอบคุณฮะ ยังไม่หายเลยครับ
ก็เป็นเป็นหายหายอะค่ะ
แล้วไปหาหมอหรือยังอ่ะ
ไม่ได้เป็นอะไรมากก็เลยไม่อยากไปอะค่ะ
อืม <laughs> กลัวหมอเหรอครับ เห็นว่าคุณกลับบ้าน
ค่ะ พี่นุโทรไปบอกว่าคุณอยากเจอเลยกลับมาถึงกรุงเทพเมื่อเช้าอะค่ะ
ก็เลย ต้องมารบกวนแทนที่คุณจะได้พักนะ
ไม่เป็นไรอะค่ะ ฉันพักผ่อนจากที่บ้านมาเต็มอิ่มแล้วค่ะ
คือ ผมมีเรื่องไม่สบายใจเกี่ยวกับคุณจันนะครับ คือคุณแม่ผมเนี่ย ไปพบกับคุณจันมา แต่คุณจันกลับฝากคุณแม่ผมมาถามผมว่า ผมไปทำอะไรให้เขาไม่สบายใจ จนถึงขนาดเขาต้องตัดสินใจไปแต่งงานกับคุณวิษณุ ผมคิดทบทวนอยู่หลายเที่ยว จนไม่แน่ใจขึ้นมาเรื่องหนึ่ง
เรื่องคุณกับฉัน
แล้วคุณว่าน่าจะใช่ไหมครับ
คือ จันเขาเข้าใจผิดนะคะคิดว่าที่ฉันหายไปไปกับคุณ เขา เขาคิดว่าเรามีอะไรกันนะคะ
ไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับเพราะว่า คืนที่คุณหายไปเนี่ยผมก็อยู่กับเขา
แต่คุณศิลป์ไม่ได้กลับมาพร้อมจันนี่คะ แล้ว มันก็คงจะมีอะไรอีกหลายอย่างที่ทำให้จันเข้าใจผิด
ถ้าอย่างนั้นอพอจะบอกได้ไหมครับว่า คุณหายไปไหน ไปกับใครมา
คุณศิลป์คะ ฉันรู้นะ